สนับสนุนโดยบริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好，这里是 T N N 二十四和新华社共同推出的放眼中国เริ่มต้นกันวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูกวนอิมพันมือพันเนตรที่หลอมขึ้นมาจากแก้วและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าจะมีความยิ่งใหญ่และสวยงามขนาดไหนค่ะ พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือพันเนตรองค์นี้นะคะเป็นผลงานของหยางคุยชานศิลปินชาวไต้หวันซึ่งนำมาจัดแสดงให้ได้ดูกันในฮ่องกงไม่นานมานี้ค่ะ โดยถือเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมที่หลอมจากแก้วองค์ใหญ่ที่สุดและองค์เดียวในโลกได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดบนผนังถ้ำโม่เกาตุนหวงสมัยราชวงศ์หยวนหลังจากใช้เวลาหลอมนาน สี่ ปีด้วยความร่วมมือของช่างแก้วกว่า หนึ่งร้อย คนและใช้แก้ว สี่ ตันเป็นวัสดุหลักประกอบกับวัสดุอื่นๆอีก สี่ ตันนะคะหลอมในเตาสูง ห้า เมตรที่ออกแบบและสร้างขึ้นโดยเฉพาะคาดว่ามีต้นทุนรวมกว่า เก้าล้านหกแสนเหรียญฮ่องกงหรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะ พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้นะคะถือได้ว่าเป็นศิลปะที่มีมูลค่ามหาศาลและมีความประณีตสวยงามมากจริงๆค่ะ ต่อเนื่องกันวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของชายชาวจีนคนหนึ่งที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาคนนี้มีทักษะการทรงตัวสูงมากจริงๆค่ะ ชายชาวจีนคนนี้มีชื่อว่าฟางชูหยุนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ในเมืองขังโจวของประเทศจีนนะคะเขาคนนี้ไม่ได้ฝึกวิชากังฟูมาแต่อย่างใดแต่ว่าเขาสามารถข้ามแม่น้ำได้โดยอาศัยเพียงแค่ไม้ไผ่สองลำเท่านั้นค่ะ โดยไม้ไผ่แต่ละลำนั้นมีความยาว แปดจุดห้า เมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ใช้ไม้ไผ่ลำหนึ่งนะคะเป็นฐานในการทรงตัวบนผิวน้ำและใช้ไม้ไผ่อีกลำหนึ่งประคองตัวจนข้ามแม่น้ำไปได้สำเร็จค่ะสาเหตุที่ชายคนนี้อาศัยไม้ไผ่ข้ามแม่น้ำแบบนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าเมื่อสองปีก่อนเขาพลาดรถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่จะกลับบ้านเขาจึงลองใช้ไม้ไผ่ที่หามาได้เป็นอุปกรณ์เพื่อจะพาเขาข้ามแม่น้ำกลับบ้านและในครั้งแรกที่เขาลองก็ประสบกับความล้มเหลวโดยทำได้เพียงแค่นั่งบนลำไม้ไผ่เท่านั้นแต่เนื่องจากเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะและอยากจะลองทำให้สำเร็จเขาจึงฝึกต่อไปจนทำให้เขาสามารถยืนบนลำไม้ไผ่ได้ในครั้งที่ห้าของการฝึกนั่นเองค่ะ ด้วยการฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะก็ได้ทำให้หลังจากนั้นสามเดือนฟางชูหยุนสามารถใช้แม่น้ำสายนี้เป็นเส้นทางกลับบ้านได้โดยอาศัยเพียงแค่ไม้ไผ่สองลำเท่านั้นค่ะ เรื่องราวของฟังชูหยินคนนี้นะคะได้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะโดยบางคนนั้นก็ไม่ได้มาแค่ยืนดูเฉยๆนะคะแต่ว่ายังมีการเก็บภาพไปเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนและเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะไม่เว้นแม้กับสัตว์อย่างแพนด้าค่ะจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั้นวันนี้นิดมีภาพมาฝากกันด้วยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วนั่นก็หมายความว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์อย่างแพนด้าค่ะที่เมื่อไม่นานมานี้ขณะที่แพนด้าน้อยอายุสองขวบกำลังปีนอยู่บนต้นไม้ก็ได้ตกลงมาที่พื้นพร้อมกับกิ่งไม้ที่หักลงมาอย่างไม่คาดคิดค่ะโชคยังดีนะคะที่เจ้าแพนด้าน้อยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆซึ่งเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นที่เมืองหยาอันมณฑลเสฉวนของประเทศจีนโดยหลังจากเกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบเข้ามาให้ความช่วยเหลือและพาเจ้าแพนด้าไปยังคลินิกของศูนย์เพาะพันธุ์แพนด้าเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งผลการตรวจนั้นก็ไม่พบความผิดปกติใดๆค่ะ เห็นแพนด้าน้อยร่วงลงมาแบบนี้แล้วก็อดสงสารไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าโชคยังดีค่ะที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ True Tower รัชดาค่ะ每周一到周五同一时间，敬请收看 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ